และนี่ก็คือผลงานการพากย์เสียงของ Judong TV ใครที่สนใจสามารถติดต่อได้นะครับ แบบแรกเป็นแบบโฆษณา ใหม่ ช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ไอซ์ชอปปี้รสหวานเย็น and cream พร้อมดื่มด่ำกับความตื่นเต้นสุดเร้าใจกับรสชาติใหม่ด้วย white chocolate เซอร์ไพรส์คุณก่อนใครที่ร้านค้าใกล้บ้านคุณ รีบเลยก่อนของจะหมด
แอร์เอเชีย ตั๋วสุดคุ้มวันนี้ราคา เก้าร้อย บาท พาคุณบินลัดฟ้าไปดูปะการัง แล้วกลับมาดานังมากินหอยสุดคูลเริ่มแล้ววันนี้ จองเลย จองเลย แอร์เอเชียบินคุ้มคุณภาพครบ
แบบที่สองโฆษณาหาเสียง และสปอตโฆษณาหาเสียงตามรถแห่ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เลือกความมั่นคง เลือกความก้าวไกล เลือกไทยรักชาติ อย่าลืมกาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง ผลงานภาคการ์ตูนและอื่นๆ
ฮาคูน่ามาทาทาแสนจะซึ้งประทับใจ
คู่หน้ามาท่าทาสนุกกันให้สะใจสา
ไม่เห็นต้องกังวล ปล่อยมันไปสุขแท้ เรื่องร้ายไม่เคยมี
ท่องไว้ดีๆคู่หน้ามาท่าทา
ท่องไว้ดีๆฮาคูน่ามาทาทา
ฮาคูน่ามาทาท่า
ใช่เป็นคติของเรา
คติอะไรเหรอ
เปล่าแค่คติไอ้หนู
ฮ่าฮ่าฮ่ารู้ไหมหนูคำสองคำนี่แก้ปัญหาให้กับเรา
ใช่และบุมบ้าเป็นตัวอย่างที่ดี ง่ายเมื่อเขายังเป็นเด็กน้อย
เขายังเป็นเด็กน้อยน้อย
ๆร้องเก่งนี่
Holiday ถูกออกแบบให้โอเอซิสมีไอเทมวางกระจายอยู่ทั่ว ทุกคนมีสิทธิ์เก็บมันได้ถ้าเก่งพอ Deathmatch กับ ไอ ดี แปดพันเป็นที่แลกเหรียญที่ดีนักล่ะ แต่อยู่ที่เลเวลคุณด้วยนะ คืองี้ ทุกคนเริ่มนับหนึ่งใหม่เหมือนกันหมด ยิ่งคุณเก็บเหรียญได้มากเท่าไหร่ เลเวลคุณยิ่งสูงขึ้น
Mechagodzilla!